สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนูที่รักครับ
ครับ เอาหนังสืออะไรมาฮะ
สำหรับแฟนๆที่ถามไถ่ถามหานิตยสารกำลังฮอตฮิตในขณะนี้ทั่วอาเซียนและเมืองไทยนะครับ
อาเซียนด้วยเหรอ
ก็คือ Thailand Friendly Design Magazine
อืม
ฉบับแรกของประเทศไทยและประชาคมอาเซียนนะครับที่ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อเผยแพร่ข้อมูลสาระข่าวสารความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Friendly Design หลักการออกแบบที่เป็นสากล เป็นธรรมและเป็นมิตรกับคนทั้งมวล นิตยสารฉบับนี้ทำเครื่องทำขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะแจกอย่างเดียวครับ
อืม
ดังนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ขายเกลี้ยงนะครับคือแจกเกลี้ยงเลยนะครับ
อืม
รอบละประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เล่ม
อ่า
เดือนเว้นเดือน จุดประสงค์คือมาเผยแพร่นะประชาสัมพันธ์ข่าวสารเกี่ยวกับการจัดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์ Thailand Friendly Design Expo ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกของประเทศไทย
อืม
และประชาคมอาเซียนเป็นฉบับสองภาษาครับกราบขออภัยด้วยฉบับนี้แจกเกลี้ยงแล้วนะครับ
ครับ อืม
ฉบับนี้เนี่ยก็แจกตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาต้อนรับการเป็นเจ้าภาพการจัดงานวันท่องเที่ยวโลกเนื้อหาภายในก็จะมีอย่างเช่นเรื่องของบ้านเพื่อผู้สูงอายุ Healthy Care Home สำหรับผู้สูงวัยอาหารที่เป็น friendly ต่อสุขภาพทั้งเด็กเล็กทั้งผู้ป่วยผู้สูงอายุหรือคนทุกวัยเป็นต้นนี่ฮะแม้แต่การออมของผู้สูงอายุอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ
อืม
นี่ฮะนวัตกรรมเทคโนโลยีสินค้าผลิตภัณฑ์เพื่อจะเชื่อมโยงไปสู่การจัดงาน Thailand Friendly Design Expo ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น
อืม
และฉบับหน้านะครับก็จะเป็นเรื่องราวเนื้อหาสาระข้อมูลทั้งหมดแบบเต็มอิ่มจุใจเกี่ยวกับงานมหกรรมอารยสถาปัตย์ Thailand Friendly Design Expo สองพันสิบหก ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นอีกประมาณ สอง สัปดาห์จากนี้ไปที่หหก Impact เมืองทองธานี
ครับ
นี่แหละครับไปเที่ยวไปชมไปชิมไปช็อปไปแชะไปโชว์สินค้าต่างๆนานามากมายเหลือเกินนี่นะครับและเมื่อวานนี้ผมก็มีโอกาสไปกราบนมัสการท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับ
อ๋อนี่ฮะ
พระพรหมมังคลาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามราชวรมหาวิหารที่กรุงเทพมหานครนี่ครับก็ไปคุยไปสนทนาธรรมกับท่านหลายเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวฮือฮาผ้ายันวินวินวิน
อืม อืม
ที่ตามข่าวบอกว่ามีลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณธงชัยอยู่อเมริกา
ครับ
บินกลับมาเมืองไทยมาธุระแล้วก็มากราบท่านเจ้าคุณ
ครับ
ช่วงที่การหาเสียงระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับฮิลลารีคลินตันกำลังเข้มข้นดุเดือดเหลือเกิน
อืม
ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาท่านเจ้าคุณก็มอบผ้ายันไปให้ผืนหนึ่งแล้วก็เขียนเซ็นว่า win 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 นะฮะ
อืม
ปรากฏว่าผ้ายันผืนนี้ตามข่าวว่าลูกศิษย์คนนี้ไปมอบให้กับโดนัลด์ทรัมป์ แล้วก็ปรากฏว่าอย่างที่ทราบข่าวนะครับเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ชนะแบบล็อกถล่มโลกนะครับ
อืม
ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน นี่ครับเดี๋ยวโชว์ก่อนนะฮะโชว์ก่อนนี่นี่
อืม
อืม
อันนี้นะฮะอันนี้เลยนะครับ
อ๋อนี่นะฮะ
นี่ฮะแล้วก็นี่ผมเลยให้ท่านคุณเขียนยังไงครับนี่ win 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 นี่เห็นไหมฮะ
อืมนั่นเป็นภาษาอะไรฮะบาลีหรือว่าอะไรฮะ
ไม่ใช่ครับภาษาอังกฤษครับ
อ๋อเลยฮะ
คุณดอกครับภาษาอังกฤษนี่ชัยชนะ
อ๋อ
double เออเขาเรียกอะไรแฮตทริกเลย
เออ
win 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 สามรอบ นี่ครับแต่ผืนนี้พิเศษนะนี่ขอขอโชว์นี่นี่ นี่ผ้ายันอารยสถาปัตย์ผืนแรกและผืนเดียวในโลกนี่เห็นไหมฮะ
อ๋อ นี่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 
ที่เจ้าคุณธงชัยได้เขียนมาให้เมื่อวานนี้
ครับ
นี่เห็นไหมฮะอารยสถาปัตย์อารยสถาปัตย์ win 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 เพื่อสังคมเพื่อผู้สูงอายุเพื่อตำรวจทหารผ่านศึกเพื่อคนพิการทุกประเภทเพื่อคนทั้งมวล
อืม อืม
เพื่อชีวิตที่ดีกว่าสังคมที่ดีกว่าประเทศชาติที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไป ในภายภาคหน้า
ครับ
เริ่มจากปัจจุบันด้วยพวกเราช่วยกันสร้างธรรมนี่ที่ที่เขียนเมื่อวานนี้ฮะ
อ๋อนี่นะฮะ
ผมก็ยังถามท่านเจ้าคุณเอ๊ะ ถามอย่างนี้เจ้าคุณครับเจ้าคุณทำไมเชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์จะชนะตอนนั้นนะ
เออเจ้าคุณว่าไงฮะ
เออท่านเจ้าคุณก็บอกว่านี่คือหลักธรรมชาติหลักธรรมหลักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่ประการใดทั้งสิ้น
อืม
นี่ครับท่านคุณบอกดูข้างใต้ผ้ายัน นี่เป็นกุศโลบายเห็นไหมฮะกุศโลบายของพระผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน ท่านดูเหมือนว่าดูเผินๆจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์ไม่ใช่นะครับดูครับภาษาอังกฤษหรือภาษาบาลีครับพี่หนกครับนี่ครับ อันนี้อังกฤษนะครับไม่ใช่บาลีนะ
อืมเขียนว่าไงฮะ
Change นี่ฮะ innovation idealism and freedom
โอ้สำเนียง
อืม
สี่คำสี่คำนี้ครับเป็นไงครับ
ดีมาก
accent ใช้ได้ไหมครับ
ใช่ใช่ได้
เจ้าคุณบอกว่านี่คือหัวใจสำคัญ และนำมาซึ่งชัยชนะ ของโดนัลด์ทรัมป์และของทุกคนในโลกนี้
ครับ อืม
ที่ยึดหลักยึดมั่นและก็ดำเนินการตามแนวทางที่ว่านี้กล่าวคือว่าเชน การเปลี่ยนแปลง
เออใช่
ให้ทันยุคทันโลกทันสมัยทันเหตุการณ์และทันล่วงรู้อนาคตมีวิสัยทัศน์ต้นเชน
ครับ
เห็นไหมคือเปลี่ยนแปลงสอง innovation ต้องมีนวัตกรรมเพราะโลกยุคใหม่เนี่ยทั้งปัจจุบันและอนาคตมันเปลี่ยนเร็วเหลือเกินดังนั้นต้องมีอะไรใหม่ๆมีการค้นคว้าคิดค้นเทคโนโลยีที่เรียกว่านวัตกรรมคือสิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อชีวิตเห็นไหมฮะ
อืม
Change Innovation Idealism นี่ต้องมีอุดมการณ์มีอุดมคติมีความคิดความอ่านความฝันที่ยิ่งใหญ่ เห็นไหมครับคนจะยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จได้มันต้องมีอย่างนี้และปิดท้ายคือ freedom นี่สิทธิเสรีภาพความเสมอภาค ซึ่งตรงกับหลักการ Friendly Design หรืออารยสถาปัตย์ซึ่งเจ้าคุณธงชัยบอกว่านี่คือวาระของโลกยุคใหม่ ปัจจุบันและอนาคตจากนี้ไป
อืม
ดังนั้นท่านเจ้าคุณธงชัยจึงให้ความสำคัญกับสี่คำคม เรียกว่าเป็นยอดพระคาถาทั้งปวงในยุคนี้เป็นอย่างยิ่ง
ท่านก็พูดถึงเรื่องของดาวพฤหัส กับดาวมฤตยูย้ายด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
นี่แหละครับ โอ้และเนี่ยครับเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ท่านเจ้าคุณธงชัยก็เมตตาพวกเรามากนะครับ เรื่องของการก่อตั้งมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเมื่อวานนี้ผมก็ได้นำเหรียญตัวอย่าง คือเหรียญกริ่งหนุมานอารยสถาปัตย์อลังการงานสร้างจากการออกแบบและกำกับดูแลสร้างสรรค์โดย ท่านศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์บัดนี้ก็ ทำใกล้จะเสร็จหมดทุกรายการแล้วนะครับรอจะเข้าพิธีปลุกเสกพุทธาเทวาภิเษกใหญ่
ครับ
หน้าองค์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตร
อืม
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
อืม
โดยท่านเจ้าคุณธงชัยจะเป็นเจ้าพิธีพร้อมกับพระเกจิคณาจารย์ ชื่อดังทั่วประเทศ สิบแปด รูปนะฮะถามเจ้าคุณธงชัยว่าทำไมต้อง สิบแปดเลยครับท่านเจ้าคุณครับ สิบแปดอ่ะสิบแปด คือเลขมหาจักรพรรดิโอ้โห
อ๋อ
นี่อ่ะเดี๋ยวไปชมไปฟังท่านเจ้าคุณธงชัยพูดถึง สุดยอดอลังการงานพุทธศิลป์จากการสร้างสรรค์ของอาจารย์เฉลิมชัย เพื่อการก่อตั้งส่งเสริมพัฒนารณรงค์ขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ประเทศไทย ให้โดดเด่นก้าวไกลในเวทีโลกครับ เชิญครับ
เป็น สวยงามมาก วิจิตรศิลป์มาก เนียบมากพูดกันอย่างชาวบ้าน ดีมากน่าจะหา ใคร มา ออกแบบและเขียนแบบได้อย่างนี้อีกแล้ว ถือว่าเป็นแบบที่ดีที่สุดในยุคนี้ และจะเป็นตัวอย่างเป็นอนุสรณ์ ยุคต่อๆไป ว่าการละครั้งหนึ่ง มีอาจารย์เฉลิมชัย มีคุณกฤษณะได้สร้างอันนี้ ให้กับ ประเทศไทยและ โลกได้รับรู้ และ มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่คุณกฤษณะที่ต้องการ ให้อารยธรรมทางสถาปัตยกรรมกับผู้ด้อยโอกาส ได้มีโอกาสเสมอ ถือว่าเป็นเสรีภาพเป็นฟรีดอม เป็นอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของจิตใจนะ ดังนั้นการออกแบบอันนี้ก็มาสวยงาม เป็นอารยธรรมสถาปัตยกรรม ที่ดีที่สุด โดยเฉพาะอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยอาตมาเนี่ย ก็เชื่อในปรัชญาความคิดของท่านผลงานของท่าน ในคำว่าความสวยคือความขลัง อาตมาเชื่อ เชื่ออย่างนั้น เพราะอาตมานี่อยู่ตรงนี้มานาน เหรียญทุกเหรียญพระทุกองค์ ที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์ ดูยังไงมองยังไง ก็เป็นอารยสถาปัตย์ หรือเป็นการออกแบบที่สวยงามทั้งสิ้น เรียกว่าความขลังพระองค์ไหนดังที่สุด องค์นั้นออกแบบสวยงาม
อืมครับ
ดังนั้นวันนี้ อาจารย์เฉลิมชัยออกแบบให้คุณกฤษณะสวยงามมาก มันขลังมันศักดิ์สิทธิ์ ไปแล้วตั้งแต่ เกิดขึ้นยังไม่ต้องเสก เพราะความสวยคือความขลัง อยู่ข้อหนึ่งคือเรียกว่า มหานิยม ใครเห็นก็ชื่นชมยกย่อง ใครเห็นก็รักใครเห็นก็ทัก เนี่ยมหานิยม
โอ้
อันนี้เป็นเสน่ห์แล้ว คนเราถ้ามีเสน่ห์มีมหานิยมมีเมตตาซึ่งกันและกัน อันนี้ก็ถือว่าวินวินไปแล้ว
โอ้โหนี่แหละครับ
อืม
กราบอนุโมทนาสาธุกราบขอบพระคุณพระพรหมมังคลาจารย์ หรือท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ โอ้โหฟังคำแล้วที่ท่านได้อ้างถึงคำพูดอาจารย์เฉลิมชัยด้วย
ครับ
ความสวยความงามคือความขลังแล้ว
อา
ท่านเจ้าคุณธงชัยยังบอกว่านั่นแหละความงามคือความขลังมันเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม
อืม
นี่ขนาดยังไม่ปลุกเสกนะครับนี่คือการปลุกเสกด้วยพุทธศิลป์ความสวยงามล้ำค่าอลังการตระการตา เป็นความภาคภูมิใจ อีกด้านหนึ่ง ในยุคสมัยของพวกเราทุกคนนะครับในการมาร่วมรวมพลังนะครับสร้างสรรค์สิ่งที่ มีประโยชน์สวยงาม และก็จะเป็นบุญกุศลต่อสังคมและประเทศชาติอย่างยิ่งอีกทางหนึ่ง คือการร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนการออกแบบจัดทำก่อสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทุกรูปแบบทั้งมวลเพื่อ ผู้สูงอายุก็ดีผู้สุขภาพไม่แข็งแรงก็ดีตำรวจทหารผ่านศึกผู้สละชีพเพื่อชาติบาดเจ็บพิการก็ดี ผู้พิการประเภทต่างๆก็ดีแม้แต่คนน้ำหนักมากคนอ้วนมาก
อืม
นะฮะ รวมถึงเด็กเล็กและสตรีมีครรภ์ นี่คือตัวอย่างกลุ่มคนในสังคมไทยในอาเซียนและในโลกของเราในความเป็นจริงที่เขาต้องพึ่งพาสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นอารยสถาปัตย์เป็น friendly design เป็นหลักการออกแบบที่เป็นสากลเป็นธรรมและเป็นมิตรกับคนทั้งมวล
ครับ
นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของ งานใหญ่ๆสองงานในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีหนุมาน คือ หนึ่ง งานก่อตั้งมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยสู่เวทีโลกนะครับด้วยการ จัดสร้างเหรียญกริ่งหนุมานอารยสถาปัตย์นะครับและ สอง การจัดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นตำรวจทหารผ่านศึกผู้พิการสตรีมีครรภ์และเด็กเล็กและเพื่อคนทั้งมวล
อืม
Thailand Friendly Design Expo สามสิบ พย ถึงวันที่ สาม ธันวาคมนี้ซึ่งท่านเจ้าคุณธงชัยท่านก็เมตตากรุณา องค์กรอารยสถาปัตย์เป็นอย่างยิ่งท่านก็จะเดินทางไปร่วมในงานไปขึ้นเวทีพูดถึงเรื่องของความงามคือความขลังนะครับและการส่งเสริมอารยสถาปัตย์ในศาสนสถานต่างๆทั่วประเทศไทย ท่านเจ้าคุณธงชัยให้คิวมาเมื่อวานนี้ก็คือว่าท่านจะไปที่เมืองทองธานีฮหกในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์ ในช่วงบ่ายวันเสาร์ที่สามธันวาคม
อืมฮะ
ซึ่งเป็นวันปิดท้ายของงานพอดี นะครับ แล้วก็จะมีท่านรัฐมนตรีอาคมกระทรวงคมนาคมท่านรัฐมนตรีดรอัชกากระทรวงอุตสาหกรรมท่านรัฐมนตรีกอบการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็จะมีพิธีปิดช่วงเย็นย่ำค่ำก็คือโดยท่านอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่แหละครับก็ขอกราบเรียนเชิญมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง และเมื่อวานนี้ คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาควิชานโยบายสาธารณะเพื่อคนทั้งมวลนะครับ นักศึกษาปริญญาเอกประมาณ แปดสิบ คนนะครับแล้วก็รวมทั้งปริญญาโทปริญญาตรีอีกหลากหลายคณะวิชาก็มารวมกันมาฟังการเสวนาในหัวข้อเกี่ยวกับความหลากหลายของนิสิตนักศึกษาไทยในยุคสมัยใหม่ และในเวทีโลก
อืม
ทางอาจารย์คณะครุศาสตร์ ภาคการเรียนการสอนปริญญาเอกนะครับเมื่อวานนี้ว่าที่ด็อกเตอร์ทั้งหลายมาฟังเราพูดมาฟังเราเสวนาแล้วก็มีตัวแทนคนพิการมาร่วมฟังด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการนำมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าสู่มวลมหาประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยแท้จริงนะครับผมก็ไปบรรยายไปเสวนาเรื่องของความหลากหลายของคนของมนุษย์ของนิสิตนักศึกษาในระดับตั้งแต่ปริญญาเอกลงมาปริญญาโทปริญญาตรี
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของ Friendly Design เรื่องของอารยสถาปัตย์ ในห้องเรียนนักศึกษาปริญญาเอกนะฮะฟังกันแล้วคุยกันแล้วเสวนากันแล้วเนี่ยนักศึกษาปริญญาเอกตลอดจน ด็อกเตอร์หัวหน้าภาควิชาที่ดูแลการเรียนการสอนเรื่องนี้ท่านจะคิดจะเห็นอย่างไรอ่ะไปฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ
ในฐานะที่เราเป็นสถาบันการศึกษานะครับ ในเรื่องของของการที่เราต้องคำนึงถึงนิสิตนักศึกษาที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาที่มี มีความพิการเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยตรงคงต้อง คำนึงถึงแล้วก็ ให้ให้ความใส่ใจนอกจากที่ที่เราพัฒนาด้านจิตใจแล้วเนี่ยมันยังเป็นต้นแบบให้กับสังคม มหาวิทยาลัยของเราเนี่ย มีการคำนึงถึงนะครับมีการจัดบริการทางด้านอารยสถาปัตย์
สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเป็นการออกแบบเพื่อที่ว่าไม่ใช่คนใดบุคคลหนึ่ง แต่ว่าเป็นการออกแบบเพื่อทุกๆคน คนเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยความต้องการหรือว่า การดำเนินชีวิตหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องมีมีความลำบาก เพราะว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยยังไม่ไม่เอื้ออำนวยใช่ไหมคะ แต่อารยสถาปัตย์เนี่ยคือเป็นการออกแบบที่ เอื้ออำนวยต่อทุกๆคนสามารถเข้าถึงได้
ไอเดียผมนะครับผมอยากจะให้มหาวิทยาลัยเนี่ย มีการ มองว่านักศึกษาที่มีความบกพร่องทางร่างกายเนี่ยมหาวิทยาลัยควรจะจัดการอย่างไรบ้าง ปัจจุบันมีนักศึกษาที่มีความพิการเนี่ยอยู่เพียงแค่สามคนเท่านั้น ต้องจัดเตรียมความพร้อมให้แก่พวกเขา
นี่แหละครับ และในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์ Thailand Friendly Design Expo วันที่ สามสิบ พยถึง สาม ธันวาคมนี้ ทางคณาจารย์นิสิตนักศึกษาชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะ ไปร่วมทำกิจกรรมนำเสนอเรื่องของแนวคิดมุมมองเกี่ยวกับอารยสถาปัตย์ Friendly Design ทุกวันนะครับ
อืม
ตั้งแต่ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรี ไปจนถึง เด็กๆโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งอยู่ในการกำกับดูแลของคณะครุศาสตร์จุฬาด้วย
ครับ อืม
ก็ไปพบกันนะครับ สี่ วันเต็มๆที่ ฮหก Impact เมืองทองธานี สามสิบ พย ถึงวันที่ สาม ธันวาคมนี้ครับ